ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำชาเขียวมัทฉะร้อน สำหรับวัตถุดิบที่จะต้องใช้ก็จะมีน้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ผงชาเขียวมัทฉะ หนึ่งช้อนชา นมข้นจืด ยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็นมข้นหวานอีก สามสิบ มิลลิลิตรครับ เมื่อได้วัตถุดิบครบแล้วก็ไปทำกันเลย เริ่มต้นเราก็มาเตรียมน้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรครับ แล้วก็ตักผงชาเขียวมัทฉะ หนึ่งช้อนชาแบบพูนๆครับ วันนี้เราจะใช้ชาเขียวมัทฉะตรามือครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เตรียมนมข้นจืด ยี่สิบ มิลลิลิตร เทลงไปผสมกับชาเขียวมัทฉะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นก็เทลงไปในแก้วก่อนครับ เตรียมนมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร แล้วก็เทลงไปในแก้วเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ชาเขียวมัทฉะร้อนครับ สูตรนี้ก็จะค่อนข้างหวานน้อย ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเพิ่มความหวาน ก็เติมน้ำตาลสักครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ